โป่งมาทำให้หลอดขยับนะครับ สวัสดีครับผมฟอสซิลสยิวกิ้วและนี่ก็คือรัตถุยเอ้ยรัตภูมิและนี่ก็คือน้องคุณอาชของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องแรงไฟฟ้าสถิตของเรานะครับ1อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือดินน้ำมัน2ปากกา3ลูกโป่ง4หลอดนะครับ เราจะต้องเอาปากกานะครับ มาปักไว้บนดินน้ำมัน หลังจากนั้นก็เอาหลอดนะครับ ไปปักไว้บนปากกา แล้วก็เอาลูกโป่งนะครับ ไปถูกับหัวใครสักคนหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาลูกโป่งมาทำให้หลอดขยับนะครับ นี่นะครับสาเหตุของการเกิดแรงก็คือ เมื่อเราเอาวัตถุที่แห้งสองอย่างมาขูดกัน มันจะเกิดขั้วบวกกับขั้วลบ และเมื่อขั้วบวกกับขั้วลบมาเจอกัน มันจะทำให้มันผลักกันครับ มันจะทำให้มันดูดกันครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ก็เอาลูกโป่งมาให้อยู่กับหลอดนะครับ หลังจากนั้นหลอดก็จะเคลื่อนที่นะครับ